สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เออวันนี้ค่อนข้างที่จะเศร้านิดนึง เรามีข่าวร้ายจะมาบอกเพื่อนๆว่าเพจ Facebook สวัสดีชาวลูกของเราโดนคนแฮ็กไปเรียบร้อยแล้ว โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาได้ไหม แต่ความหวังมันก็มีน้อยมาก อ่า ต้องบอกว่าเราก็ไม่อยากปลอบใจตัวเองเนาะ แต่ก็เท่าที่หาข้อมูลมานู่นนี่นั่นก็มีน้อยมาก แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้ว แต่วิธีการเราก็ยังไม่รู้ว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปนะ อ่ะ ทีนี้ก็ระหว่างนี้ระหว่างที่เราไม่มีเพจแล้ว ก็ติดต่อเราผ่านช่องทาง YouTube นี้นะคะ หรือไม่ก็ในเว็บไซต์ของเรามันจะมีช่องให้พิมพ์ให้กรอกข้อความส่งหาเราอยู่อะไรแบบนี้ ก็สามารถทำได้หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์อะไรต่างๆลงในช่อง YouTube ก็ได้ โอเค เอาละถึงเวลาที่จะเล่าก็คือเราจะบอกว่าในช่วงนานมาแล้วแหละ คือเป็นปีสองปีเนี่ย เราก็เคยโดนแฮ็กมาก่อนที่เฟซส่วนตัว ก็คือมันพยายามเจาะเข้ามาจนวันหนึ่งที่มันใช้ความพยายามอย่างมาก มันก็เจาะสำเร็จ จะบอกว่าเฟซเราอ่ะมีการ เอ่อ two factor authentication มีการยืนยันตัวตนสองชั้น ทุกอย่างเรียบร้อย คือเราค่อนข้างที่จะซีเรียสมาก อ่า เพราะใช้มาตั้งแต่ โห น่าจะตั้งแต่แบบปี สองพันเก้า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือนานมาก เราก็มี business อยู่ในนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็แคร์ ทีนี้เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ เขาก็แฮ็กสำเร็จ แล้วก็แบบเอาบัตร เอาเงินในบัตรเครดิตเราอ่ะไปใช้ คือเงินกับบัตรที่ผูกไว้กับบัญชีโฆษณาค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลยรู้สึกเข็ด เออ เรากลัวมากว่าเราจะโดนอีก เราได้ติดต่อทาง support ของทาง Meta ก็เขาก็ให้ความช่วยเหลือดีนะคะ แต่ว่าเงินก็ต้องไปเคลียร์กับธนาคาร ทีนี้ก็ได้บัญชีคืนมา แต่ว่าก็มีเพจอยู่เพจหนึ่งที่อยู่ในรายการที่เราเป็นเจ้าของเนี่ย มันเอากลับคืนไม่ได้ เออ มันเอาเพจนั้นไป ซึ่งมียอดฟอลประมาณ หนึ่งแสน ก็ไม่ได้เลย จนแบบ ก็ทำใจก็ช่างมัน แต่ว่าเออเพจสวัสดีชาวลูกในตอนนั้นก็ยังอยู่ ทีนี้พอผ่านไปสักปีหนึ่งอะ จู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เราได้เพจคืนแบบงงๆ อ่ะ แต่มันก็นาน คือเรา เราก็หายอยากแล้ว เราไม่ได้อยากทำแล้ว พอแล้ว อย่างเงี้ย เราเหนื่อยไง คือกว่าจะสร้างมันก็ไม่ได้ง่าย แล้วอยู่ดีๆมันหายไปแบบชั่วข้ามคืนอย่างเงี้ย พอได้เพจกลับมาเราก็ปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนั้นก่อน ไม่ค่อยได้สนใจมาก นานๆเข้าไปโพสทีอะไรเงี้ย อ่า เราก็ให้ความสำคัญกับเพจสวัสดีชาวลูกมากที่สุด ทีนี้พอ เราก็ทำของเราเรื่อยมา เป็นปีทีนี้ช่วงหลังเนี่ยถี่ค่ะ จะบอกว่าแบบตั้งแต่ธันวามกราเนี่ยคือมีคนพยายามจะเข้ามาในระบบของเรา มันจะมีแจ้งเตือน notification ใช่ปะตรงด้านขวาว่าเออมีคนพยายามจะเข้าบัญชีของคุณให้ได้ เราก็แบบถ้าอันไหนเป็น location แปลกๆ หรือว่าเราไม่ได้เข้าอ่ะเราจะแบบ no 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 it wasn't me not me ทุกครั้ง เออแล้วก็ไปพยายามจะไปเปลี่ยน password เปลี่ยนอะไรทุกอย่าง คือพยายามจะทำให้มัน safety แต่ทีเนี้ยมันก็โหมมาทุกวันจะบอกว่าโหมกระหน่ำมาก จนเรามีความรู้สึกว่าเราอาจต้านทานไม่ได้สักวันหนึ่ง <laughs> คือแบบคิดว่าวันหนึ่งสงสัยฉันโดนแน่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เริ่มจากเอาบัตรเครดิตที่ผูกไว้กับบัญชียิง ad อะค่ะ เอาออกเลย แล้วก็แต่ทีนี้มันเอาออกเลยไม่ได้ เพราะว่ามันแบบคุณยังไงคุณก็ต้องมีหมายเลขบัตรอยู่สักอันหนึ่งที่แปะไว้เพื่อให้คุณยิง ad ได้ต่อไปอะไรเงี้ย เราก็ไปใช้พวกบัตรเติมเงินนะคะ บัตร Mastercard ที่แบบเติมเงินได้ แล้วก็ไม่มีเงินอยู่ในนั้นนะคะ มีบาทสองบาท ก็ทิ้งไว้ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนจะยิง ad เราก็จะแบบดูงบประมาณ สมมติว่าวันนี้จะยิงร้อยหนึ่งนะ อ่ะ เราก็เติมเงินเข้าไปร้อยหนึ่งบวก แวต อย่างนี้เพื่อให้มันหักค่า ad ได้อะไรแบบเนี้ย แต่เราจะไม่เคยเติมเกินหนึ่งร้อยบาท เอางี้ดีกว่า เพราะว่าเราอยากที่จะจำกัดความเสียหาย ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะเราโดนเข้าจริงๆ เออเราจะบอกเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยนะ ใครที่แบบเริ่มระแคะระคายว่าอาจจะโดนเล่นเข้าสักวันหนึ่งแบบพวกแฮกเกอร์มันแบบมันเอาจริงอ่ะ มันมันไม่ไว้หน้าเลยจริงๆ มันเอาอยู่นั่นแหละ มันถล่มเราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าเราต้องโดนเขาสักวันเราก็เอาบัตรออกก่อนอะไรเงี้ย save ความปลอดภัย ทีนี้ก็เมื่อเดือนเอ่อสักประมาณสิ้นเดือนมกรานะคะ ก็โดนจริงๆเลย โดนแล้วก็เงินในบัญชียิง ad นะคะ น่าจะมีประมาณ เก้าสิบ บาท อย่างที่บอกว่าเติมไว้ไม่เกินร้อยเนาะ เออ มันก็เอาไปหมดเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมาก เพราะว่าเออเราจำกัดความเสียหายเอาไว้แล้วแค่นั้น แล้วก็มันก็ไม่ได้ทำอะไรกับ Facebook เรา คือหมายความว่าหลังจากที่มันได้เงินไป เก้าสิบ บาทเนี่ยละ แล้วมันก็หายไปอะไรเงี้ย เราก็อ่ะติดต่อทาง support ของ Meta อีกว่าอ่ะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะ เขาก็วิดีโอคอลมา มีคุยกับเจ้าหน้าที่ มีนู่นนี่นั่น คือเป็นระบบ คือตอนที่คุยก็ระแวงนะ บอกตรง เพราะไม่รู้ว่าเรากำลังคุยกับเจ้าหน้าที่ตัวจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็พยายามดูหลายอย่าง แต่ดูแล้วเออเป็นเป็นของจริงแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็จัดการเอา คือคล้ายๆว่าวิธีการอ่ะ เขาจะเข้ามาทาง business profile แล้ว เพจไหนก็ตามที่อยู่ใน business profile ของเราอะเขาจะเอาคนของเขาอะไม่ใช่ อย่าเรียกว่าเขาเลยพวกมันอะพวกแฮกเกอร์อะเอาชื่อของพวกมันอะมาใส่เพื่อจะเป็นคนใน business profile ของเรา ทีนี้ณตอนนั้นเรายังสามารถควบคุมทุกอย่างได้อยู่ เราก็ไป remove ออก remove ออกเสร็จแล้วก็แจ้ง Meta ว่า เฮ้ย มันมีคนบุกรุกเราแบบนี้ เขาก็ยืนยันตัวตนอะไรสำเร็จ แล้วหลังจากนั้นเขาก็โอเค เขารู้ว่าเราเป็นตัวจริงนะ แล้วเขาก็ช่วย remove พวกนั้นออก แล้วก็มีการให้เราทำการรักษาความปลอดภัยใหม่แบบมีกรอกเบอร์รับ โอ ที พี ทำ two factor ใหม่อีกรอบเปลี่ยน password นู่นนี่นั่น ซึ่งเราก็ทำตาม process ตาม step ทุกอย่าง เราก็คิดว่ามันมันน่าจะโอเคแล้ว เออ ประมาณนี้ แล้วก็จนหลังจากนั้นแค่ไม่กี่วันอ่ะ จะบอกว่าไม่กี่วันทุกคนก็คือเมื่อวานเนี้ยวันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่แปดหรอ เออ แปดกุมภาพันธ์วันเลือกตั้ง เออ ตอนกลางคืนเลยเราแบบขับรถจากอุดรมากรุงเทพพอลงขับรถมาถึงกรุงเทพปุ๊บ โอ้โห เอาเลย ได้แบบมี เอ่อ แบบมีข้อความมาในอีเมลว่าแบบว่าแปลกๆอะค่ะ ว่าคุณใน business profile ของคุณอะมีมีคนเพิ่มเข้ามาอีกแล้ว แบบสองสามคนอะไรเงี้ย และหลังจากนั้นก็เหมือนไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว เพราะเหมือนกับว่าหลังจากที่มันเพิ่มเข้ามาค่ะ มันก็ถีบเราออกใช่ปะหลังจากนั้นเราก็คือไม่รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตรงนั้นอีก step ของเขา step ของพวกมัน <laughs> ก็คือว่าอ่าพยายาม login เข้ามาใน account เราสำเร็จแม้ว่า โอ ที พี มันจะอยู่ที่เราก็ตามและเราไม่ได้บอกใคร เป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งมาก เออ เราก็มันก็เข้าได้พอมันเข้าได้ คือรหัสผ่านก็เปลี่ยนแล้วนะ มันก็ยังเข้าได้อยู่ดี เออ คือยืนยันตัวตนสองชั้นทั้งใน WhatsApp ทั้งใน Message ในอีเมลในอะไรต่างๆ มันก็เข้าได้อยู่ดีอะคือเราก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไง ทีนี้พอมันเข้ามาได้แล้วปุ๊บ มันรอบนี้เล่นหนักเลยเล่นใหญ่เลย คือเข้าไปใน business profile แล้วก็เตะเราออกใช่ไหมคะคราวที่แล้วมันก็มันไม่ได้เตะเราออกเรายังอยู่ คราวนี้มันเก่งขึ้นมันสามารถเตะเราออกได้ทั้งที่เราเป็น full control อะเออเราเป็นคนควบคุมทุกอย่างมันยังเตะเราออกได้เลย แล้วมันก็เอาเราเข้าไปแทนที่ เอ้ยเอาเอาตัวมันอะเข้าไปแทนที่ เตะเราออก เตะสามีเราออก แล้วก็เตะแอดมินอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนเราออกไป ก็คือเตะแอดมินเก่าออกหมดทุกคนมันทำสำเร็จ แล้วมันก็เอาพวกของมันเองอะแฮกเกอร์ทั้งหลายเนี่ยใส่เข้าไป จะบอกว่าเพจที่เราดูแลเนี่ยมีหลายเพจน่าจะเอ่อห้าเพจนะคะไปทั้งยวงเลย แล้วเออไปหมดแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้น พอมัน take over เสียงอะไร โอเค ขออภัยอ่ะมา พอมัน take over เพจเราไปเรียบร้อยแล้ว มันได้เป็นเจ้าของเพจอย่างเต็มที่ มันเตะทุกคนออกแล้ว สิ่งที่มันทำต่อจากนั้นก็คือว่า เราไม่รู้ว่ามันทำอะไรอ่ะ คือมันเหมือนกับว่ามันเข้ามาทำอะไรสักอย่างใน Facebook ส่วนตัวของเราที่มันแฮ็กได้อ่ะ แล้วพยายามไปทำในสิ่งที่ผิดกฎร้ายแรงของ Facebook เออ พอผิดกฎร้ายแรงเกิดอะไรขึ้น account เราโดนแบนถาวร เออ Facebook แบนเราถาวรในแอคส่วนตัวนะ เออ ทีนี้พอแอคส่วนตัวโดนแบนถาวรปุ๊บทำให้เราไม่สามารถเข้าได้ ตอนแรกมันก็มีอีเมลมาอยู่หรอกว่า เออ อุทธรณ์ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนู่นนี่นั่น กดแล้วทุกคนสแกนหน้าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วทำตามขั้นตอนทุกอย่าง ก็แบนอยู่ดีค่ะ <laughs> ก็คือก็คือคงจะไปทำอะไรที่ร้ายแรงมาก ซึ่งเราไม่รู้เลยอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็เข้า คือปัญหาคือว่าเราไม่สามารถเข้า Facebook ส่วนตัวของตัวเองได้ ไม่สามารถเข้าเพจที่ควบคุมทั้งหมดได้เลยสักอันเดียว เราก็อุ๊ยทำยังไงดีอะคือแบบแก้ไขอะไรไม่ได้ทีนี้ เอ่อ พอเราเข้าเฟซส่วนตัวไม่ได้ เราก็หมดสิทธิ์ในการติดต่อกับ support ของ Meta ถูกไหมทุกคน เพราะว่าการจะติดต่อ support เขาคุณจะต้องมีแอคมีนู่นนี่นั่น เข้าไปแล้วค่ะในลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่แบบ slash hack หรือว่าอะไรนู่นเนี่ยทำทุกวิถีทางแล้วก็คือไม่ได้ เพราะเพราะตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แฮกหรือไม่แฮกถูกปะคือคือปัญหาอยู่ที่ว่า อ่า พวกแฮกเกอร์มันอาจจะออกจาก account ไปแล้ว แต่ว่าแอคเนี้ยแอคหลักของเรามันโดนแบนถาวรไง เพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่แฮกหรือไม่แฮก แฮกแน่นอน แต่ปัญหาตอนนี้คือต่อให้ได้กลับมาแล้ว เปลี่ยน password อะไรกลับมาเป็นของเราแล้ว แต่เราก็ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่ามันกลายเป็นโดนแบนถาวรไปเลย โอ้อันนี้แบบร้ายแรงมาก แล้วเราก็ช่องทางติดต่อก็ถูกปิดไปหมดเลย เพราะถือว่า account คุณโดน suspend ไปแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาติดต่อเรา หรือว่าอะไรแบบเนี้ย คือโอ้โหแย่มาก เครียดมาก แล้วก็แบบไปบอกเอ่อสามีเนาะว่าเธอลองเข้าไปดูเพจฉันจีว่ามันยังอยู่ไหม หรือว่าอะไร หรือมันเปลี่ยนชื่อไปเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเวียดนามอะไรอย่างนี้แล้วหรือเปล่าอะไร ก็ปรากฏว่าพอสามีพยายามจะเข้าไปดูก็พบว่า account เขาก็โดน suspend เช่นเดียวกัน โดนแบนเหมือนกันเลย โอ้ my god คือ คือ <laughs> ต้องไปหยิบ เอ่อ ต้องไปหยิบมือถือลูกมาเปิดเฟซแล้วอะว่าแบบ เออ อะไรมันยังไง เธอยังเห็นฉันอยู่ไหม อะไรเงี้ย สรุปมันก็คือว่าเฟซเราโดนแบนถาวร แล้วแบบอุทธรณ์ไม่ได้ สามีตอนแรกอุทธรณ์แล้วพอสักหลายชั่วโมงต่อมาสำเร็จ เขา เขาได้แอคกลับคืนมา แต่ความเป็นสิทธิ์เจ้าของเพจหรือว่าอะไรต่างๆที่มีร่วมกับเราอะ คือไม่เหลือแล้ว เขาเหลือแต่เพจที่เขาเป็นเจ้าของเองอะค่ะ ที่เป็นเจ้าของ business อะ เขาเหลือเพจของเขา แล้วเพจอะไรที่เป็นของเราอะ คือไปทั้งยวงกลับมาไม่ได้ ก็คือเราก็ยังไม่รู้ว่า step ต่อไปมันคืออะไร เพราะว่าเพจสวัสดีชาวลูกก็คือหายไปเลย มันไม่ใช่ว่ามันมีบางเพจนะทุกคนที่ยังเข้าได้อยู่ คือแบบพิมพ์ search ชื่อเพจแล้วมันยังเจอ มันยังเห็นออนไลน์อยู่ แต่แค่ว่ามันไม่มี ไม่มีเราเป็นคนเป็นเจ้าของเพจแล้วอย่างนี้ อ่ะ ก็ทำได้ แต่เพจสวัสดีชาวลูกเนี่ยคือเหมือนกับว่ามันหายไปเลยแบบ unavailable ไปเลย ก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำปุ้ยปุ้ยยำอะไร แล้วหายไป หรือว่ามันถูกระงับไว้ หรือมันคือเราเราไม่รู้เลยไงคะ เพราะว่าบางเพจมันยังอยู่ อ่ะ ก็เช็คหลายอย่าง พยายามแจ้งทุกช่องทางที่เราเห็นว่ามันมีโอกาส อ่ะ ดูตามเนี่ยค่ะ ดูใน YouTube ดูใน อ่า search ใน Google หรือว่าอะไรต่างๆ ทุกวิถีทางแล้วก็ยังไม่พบทางสว่าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบทำใจแล้วว่ามันแบบ เออ เราอาจจะไม่ได้เพจกลับมา ทีนี้เราก็ คือวันนี้เราก็ว้าวุ่นทั้งวัน แล้วก็มา เออ อัดคลิปเนี่ย เล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าคือไม่ใช่แค่ทุกคนที่จะรู้สึกว่าเพจสวัสดีชาวลูกหายไป แต่ว่าเพื่อนๆของเราที่อยู่ใน Facebook ที่เราเล่นมาเกือบ ยี่สิบ ปีอะค่ะ เขาก็คงจะสงสัยว่า เออ ฉันหายไปไหน แล้วคือมันหายไปหมดทั้งยวงเลย เข้าเฟซตัวเองก็ไม่ได้ แล้วก็สมัครใหม่ก็ไม่ได้ เพราะว่าจากที่หาข้อมูลมาหลายๆแหล่งก็คือถ้าสมัครใหม่ก็โดนอีก เพราะว่าเหมือนกับว่า account เนี้ยมันมัน untrust มันแบบว่า <coughs> ไม่ได้รับความไว้วางใจ เหมือนมองเห็นเราเป็นตัวสแปมหรือตัวอะไรอย่างนี้ไปแล้วอะ แล้วต่อให้เราจะมีแอคใหม่อีกกี่ account เนี่ยมันก็จะโดน ตอนนี้ก็เลยยังอยู่นิ่งๆไปก่อนค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก เพราะว่าเพจเราสร้างมานานหลายปีแล้วตั้งแต่ลูกอยู่แบบเตรียมอนุบาลหรือว่าอะไรแบบนั้นน่ะ น่าจะ เจ็ดแปด ปีประมาณนี้ ทีนี้ก็ในนั้นมันก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆที่เราบันทึกไว้ในส่วนของรูปภาพเนี่ย ที่เราเคยลงไว้เราไม่ค่อยเสียดายนะ เพราะว่ารูปภาพทุกภาพเนี่ยเรา backup เก็บไว้หมดอยู่แล้ว เออ ในฮาร์ดดิสก์ในโน่นนี่นั่น มันไม่ค่อยมีปัญหา แต่ปัญหาก็คือแคปชั่นประกอบเรื่องราวที่เราเออเคยบันทึกไว้ว่าวันนี้ลูกเรียนถึงตรงนี้ ทำเนื้อหาอะไรแบบนี้ หรือว่าบทความหลายๆอันนะคะ เราจะบอกว่าบทความส่วนใหญ่เราเขียนบน Facebook ใช่ไหม แล้วมีบางอันที่เราก็เอาไป rewrite ลงในเว็บไซต์บ้าง แต่ว่าเป็นส่วนน้อย คือจะบอกว่าสมมติเรามีหนึ่ง หนึ่งพันบทความอย่างเงี้ย มีอยู่ในเว็บก็อาจจะไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ย แล้วที่เหลือมันอยู่ใน Facebook หมดเลย แล้วมันหายไป แล้วเราจะให้เราเขียนใหม่แล้วก็โห มัน มันไม่ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ คือเราจะบอกว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามนะ คือเรามีความรู้สึกว่า มันอะไรมันก็ไม่ยั่งยืนวันหนึ่งเราอาจจะโดนเพจมันอาจจะหายไปจากข่าวที่มันมีช่วงปีสองปีมาเนี้ยว่าบางทีหลายเพจใหญ่ๆเขาแบบอยู่ดีๆปลิวหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าวันหนึ่งมันอาจจะโดนเราก็เลยเหมือนพยายามว่าเอ่อในทุกครั้งที่เราว่างเราจะกดเข้าไปดูความทรงจำว่าเออหนึ่งปีที่แล้วสองปีที่แล้วใช่ป่ะคะถ้าเราเขียนบทความไว้เราจะไป copy มาแล้วก็เอามาเก็บไว้ในในไฟล์ของเราอะไรเงี้ยแต่มันก็เพิ่งจะยังทำไปได้ไม่เท่าไหร่แค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของบทความทั้งหมดที่เราเคยเขียนไว้ แล้วที่เหลือมันก็หายไปอ่ะ คือ ถามว่าทำใจยอมรับได้ไหมมันก็มันก็ทำใจยากต้องบอกแบบนี้พูดตรงๆว่ามันเออเราก็อุตส่าห์สร้างของเรามาตั้งนานอ่ะแล้วแบบอยู่ดีๆเราโดนแบบเนี้ยแล้วเราก็พอเหมือนกับว่า account โดนแบนถาวรอ่ะ ทางระบบก็ไม่ได้มองว่าเราเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือที่จะไป contact หรือขออะไรเขาได้อีกต่อไปทั้งนั้นที่มันไม่ใช่ความผิดของเราเราไม่ได้เป็นคนทำเลยอ่ะทุกคนเข้าใจปะเออแล้ว มันไม่รู้ว่าจะดำเนินอ่าเดินหน้าต่อไปยังไง ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาว่าโอเค account ของสามีที่ได้กลับคืนมาแล้วเนี่ยมันพอจะมีความเชื่อมโยงอะไรกับเราในฐานะที่เขาก็ เป็นแอดมินเพจก่อนหน้านี้ไหมว่ามันสามารถเอาคืนได้ไหมแต่เท่าที่หาข้อมูลมามันค่อนข้าง โอกาสมันน้อยอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ ทำใจไว้ในระดับหนึ่งเอ่อก็ เอ่อจะพูดว่ายังไงดี ถามว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้คืนใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้คืนแล้วแบบจะกลับไปสร้างเพจใหม่ไหม ก็คงสร้างมั้งมันก็พูดยากแต่คงจะไม่ได้แบบ อธิบายไม่ถูกมันมันเหมือนแบบ ทำไมเราเราไม่ใช่คนผิดอะไรเลยแต่ทำไมเราจะต้องมารับกรรมแบบนี้เราได้รับความเสียหาย มากเพราะว่ามันมีมูลค่าทางด้านเงินแล้วก็จิตใจ ในเพจที่เราสร้างมาถูกปะเออแล้วแบบต่อไปเราจะแบบ จะทำงานยังไง เอออะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ support เราอะเออ ก็คือปลิวก็ปลิวไม่ได้แบบ แคร์หรือช่วยเหลือหรือว่าอะไรในทางกลับกันก็พอโดนแบบนี้ปุ๊บด้วยความที่มันเป็นช่องโหว่ใช่ไหมคือเราเข้าใจนะว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของ Meta เหมือนกันแต่ว่า เอ่อมันเป็นความผิดของแฮกเกอร์ทั้งหมดเนี้ยแต่ว่าคือเราเราอยากได้รับการความรู้สึกที่ว่าเขาเขาเขา save เราบ้างเขา protect เราบ้างในฐานะที่เราแบบเป็นลูกค้าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่มัน เหมือนมันไม่มีอะค่ะ <laughs> พอระบบมันไม่ปลอดภัยมันมีช่องโหว่ปุ๊บมีคนสามารถทำลายช่องโหว่ตรงนี้ได้แล้วคือ blank เลยก็คือปล่อยเลยตามเลยปล่อยให้มันถูกทำลายไปเลยอะไรเงี้ย เออมันก็ fail แหละแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะทำเพจใหม่ไหม ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านบทความใหม่ๆ ก็ดูที่เว็บไซต์ไปก่อนนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สวัสดีคิดส์ ดอท คอม นะคะ เรา เรามีแปะไว้ให้ข้างล่างใน ในเกือบทุกคลิปอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องอื่นๆก็อาจจะคุยกับเราผ่านคลิปวิดีโอแบบเนี้ย เราก็บางทีก็อัดเป็นคลิปวิดีโอไว้แทน เออ แต่คลิปวิดีโอนี้ไม่หายนะทุกคน คือถ้าสมมติว่าแบบช่องเนี้ยมันหายไปอะไรเงี้ย คลิปวิดีโอมันยังอยู่ เพราะว่าคือมันเป็น อ่า จะพูดว่าไงดีอะ มันเป็นไฟล์ใช่ไหม ก่อนที่เราจะอัปโหลดขึ้นมาสู่ระบบเนี่ย มันก็ต้องอยู่ในเครื่องเราก่อน เพราะนั้นมันยังอยู่ อ่ะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทีเนี้ยพอเป็นบทความในเฟซอะ คือมันบางทีมันพิมพ์สด เอ่อ พิมพ์ในมือถือ หรือว่าพิมพ์ในคอม แล้วพิมพ์ไว้ตรงนั้น แล้วมันไม่ได้มี copy ออกมาอย่างเงี้ย แล้วพอมันหายมันหายไป อ่ะ ก็ <laughs> สงสารเราไหม เราก็ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วไม่รู้จะทำอะไร เราแม้แต่เฟซส่วนตัวเราก็ไม่มีเพื่อนเรา ถ้าสมมติในอนาคตสามารถสมัครเฟซใหม่ได้ โดยที่ไม่โดนแบนซ้ำอะนะคะ ถ้าทำได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เพื่อนอะกลับมาครบทุกคนหรือเปล่า ว่าเออเพื่อนก็แบบพันกว่า แล้วทุกคนแบบบางทีเราก็แคร์นะว่าเพื่อนจะคิดไหมว่าอยู่ดีๆเราหายไปไหนเราแบนเขาหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย คือเราก็หายไปเลยแล้วแบบเออก็จะมีแค่เพื่อนที่ที่เรามีไลน์กัน เขาก็จะรู้เพราะเราก็จะแจ้งเนาะ แล้วก็เพื่อนที่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมกันกับสามีเนี่ย เขาก็จะทราบตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นน่ะ เพื่อนที่อยู่นอกวงรอบเนี้ย ก็ ก็เหมือนเราหายไปเลยจากชีวิตเขาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโคจรมาพบกันอีกไหม ก็ ก็เสียดายมากเหมือนกัน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะมี Facebook ใหม่เมื่อไหร่ เออ หมายถึงเฟซส่วนตัวนะ เพราะเพจก็ เออ ก็นั่นแหละ อะไรเงี้ย ก็บางทีช่วงนี้เราก็อาจจะถือโอกาสทำ เอ่อ social detox ไปพลางๆ เอ่อ ลอง ลองไม่อ่านโซเชียลดูบ้าง อ่านข่าวทั่วไปแค่ เออ พอรู้ข่าวคราวแล้วก็จบพอแล้ว ไม่ต้องไปตามต่อ ไม่ต้องมีคอมเมนต์ ไม่ต้องมีอะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าเรามีคอนเทนต์อะไรดีๆนำเสนอเพื่อนๆ เราก็อาจจะ ถ้าในรูปของบทความ เราก็ไปลงที่เว็บไซต์ไปก่อน ถ้าในรูปของ อ่า วิดีโอ เราก็มาเจอกันตรงนี้ที่ YouTube หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำแนะนำอะไรเราไหมว่า เออ เพื่อทำยังไงเราจะรักษา อ่า ผู้ติดตาม follower หรือคนที่แบบ อ่า ติดตามกันมา คุ้นเคยกันมา เอาไว้ได้ด้วยวิธีอื่นไหม มี มีช่องทางสื่อสารอื่นไหม ก็สามารถแบบเม้นบอกเราได้นะว่าแบบเราควรจะทำยังไงอะไรเงี้ย เบื้องต้นนะคะ ด้วยความที่ อ่า เพจมันหายไปใช่ไหมคะ แล้วเฟซส่วนตัวเราก็หายไป บางคนเนี่ยเขาตั้งตามเพจด้วยตามเฟซส่วนตัวด้วย แต่ทีนี้พอมันหายไปทั้งคู่ปุ๊บมันมันฟึบไปเลยไง มัน ไม่รู้จะติดต่อใครได้ ทีนี้เราก็อุตส่าห์มาคิดนะว่าแบบ เอ้ย เรามีกรุ๊ปนี่ กรุ๊ปสวัสดีชาวลูก มีสมาชิกตั้งเกือบ เจ็ดพัน เออ แต่ปรากฏว่าเราเป็นแอดมินคนเดียวไง พอเป็นแอดมินคนเดียวปุ๊บแล้ว approve ทุกโพสต์ เราก็ให้สามีลงไปโพสต์ดูแล้ว แต่ปรากฏว่าต้องรอแอดมินไป approve ซึ่งแอดมินโดนแบนถาวรไปแล้วไง ก็คือเรานั่นเองก็แบบ อ่ะ กลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นแบบ ไม่มีอะไรแล้วต่อแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เบื้องต้นเท่านี้ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าหรือมีข่าวดี ขอให้มี ขอให้มี ถ้ามีข่าวดี เราก็จะมาแจ้งเพื่อนๆ แต่ถ้ามันไม่มี เราจะต้องเดินหน้าต่อไปด้วยวิธีไหน อะไรยังไง ทิศทางหลังจากนั้น เราก็จะมาทำคลิปวิดีโออัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งเนาะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคน ถ้าใครมีแบบอาจจะช่องทางติดต่อหรือว่าวิธีอะไรที่เราไม่ได้พูดถึงแล้วเนี่ย หรือว่าวิธีแบบ เอ่อ กู้ภัย กลับมาก็บอกเราด้วยละกันนะ นะ ทุกคนเราแบบค่อนข้างที่จะแบบเดือดร้อนมาก เพราะว่ามันไปหมดทุกอย่างเลยไง แค่อย่างเดียวที่ไม่ได้เสียหายมากก็คือเรื่องเงิน เพราะว่าก็เราจำกัดความเสียหายเอาไว้แล้วตั้งแต่ตอนแรกอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นไอ้เงินนี้ไม่มีปัญหา แต่ก็คือเสียเพจ เสียความทรงจำ เสีย Facebook ส่วนตัว เสียบทความที่เคยเขียน แล้วก็บันทึกการเรียนรู้ของลูกทุกอย่างคือไปหมดแล้ว อืม นะคะ โอเคค่ะ เรา เราบ่นมาเยอะแล้ว บ่นมาเยอะแล้วก็พอก่อนดีกว่า ถ้าไว้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน มีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ